ทางหน่วยรัฐเนี่ยสร้างปัญหานะฮะสร้างปัญหาไม่ใช่ก่อไม่ใช่ว่าควบไม่ใช่แก้ปัญหา ผมดูแล้วเอาพวกนี้เข้ามาสร้างปัญหา เพราะหนึ่งจะเอาคนที่ผิดกฎหมายแล้วมาอยู่กับคนที่ถูกกฎหมาย ไม่งั้นเขาจะมีคุกไว้ขังคนผิดกฎหมายทำไมไม่ไม่ปล่อยคนคุกมารวมกับคนที่ถูกกฎหมายอ่ะ
กฎหมายของกรมการขนส่งทางบกเขามีไว้เรากราบไหว้บูชานะครับไม่ได้มาบังคับใช้
นายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารับจ้างสาธารณะ ทวงถามข้อเรียกร้องที่ไม่เป็นธรรมกับกลุ่มวินจักรยานยนต์ จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม แต่ได้ความผิดหวังกลับไป
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต
นายสันติ ปฏิญาณรัตน์ นายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารับจ้างสาธารณะ พร้อมกลุ่มวินจักรยานยนต์เดินทางไปกระทรวงคมนาคม ทวงถามข้อเรียกร้องที่ไม่เป็นธรรมกับกลุ่มวินจักรยานยนต์ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา โดยทวงถามเรื่องตั้งการสอบวินัยอธิบดีกรมการขนส่งทางบก แต่ไม่เห็นผลการสอบสวน รวมไปถึงรองอธิบดีที่ไม่แก้ปัญหาปล่อยให้คาราคาซัง ทั้งเรื่องเปิดแอปพลิเคชันที่ไม่เป็นธรรมกับกลุ่มวินจักรยานยนต์ เรื่องการเร่งรัดจดทะเบียนวินจักรยานยนต์ที่ตกหล่นและถูกตัดสิทธิ์ แต่ขนส่งกลับทำเรื่องไปยังผู้ว่าให้จับวินจักรยานยนต์ที่ทำผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นการบีบบังคับให้สมัครผ่านแอปพลิเคชัน ที่กรมขนส่งทางบกรับรองว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ถูกกฎหมาย เอารถผิดกฎหมายออกมาวิ่ง เบื้องต้นเรียกร้องไป สิบสาม เรื่อง แต่ไม่ได้รับการแก้ไขสักเรื่อง
เอาถามเลยผมจะได้ตอบหัวข้อตอบได้
แม้ทางกระทรวงจะให้มีการประชุมร่วมกัน แต่ไม่มีผู้ใหญ่มาร่วมประชุม
เอาพัทยาร่วมหน่อย
ทำให้ต้องแก้ไขด้วยการให้เจ้าหน้าที่กระทรวง บันทึกว่าสิบสาม
ไงเนี่ย
ข้อเรียกร้อง
ทางพัทยานะพัทยา
สี่ปียังไม่ได้แก้ไข หลังจากนี้จะติดตามทวงถามจากรัฐมนตรีคนใหม่ พร้อมเสนอให้ย้ายอธิบดีกรมขนส่งทางบก เพื่อให้การพิจารณาเป็นธรรมมากที่สุด
ตบมือให้พี่ทีมพัทยาหน่อยนะครับที่เขาเดินทางมาจากไกลมากวันนี้นะครับที่มาร่วมกับเรา หวังว่าวันนี้เราคงได้รับคำตอบจาก ปลัดรองปลัดกระทรวงไม่เหมาะสมนะครับจะเป็นที่มาก็เปลี่ยนตัวของประธานมาเป็นรองปลัดกระทรวง
พอเปลี่ยนตัวแล้วผมถามหน่อยเหมือนเดิมอีกไหมฮะคำตอบ
ผมเชื่อใจว่าท่านปลัดกระทรวงคนนี้เป็นเด็กหนุ่มรุ่นใหม่แล้วก็เขาเคยนั่งในที่ประชุมเรามีการสั่งการเพียงแต่ว่าวันนั้นมันถูกการเมืองมันกดทับ
ผมถามหน่อยแล้วทำไมทำไมเขาต้องให้รถที่ผิดกฎหมายมาวิ่งร่วมกับรถที่ถูกกฎหมาย
อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปถามเขาในที่ประชุม
อันนี้เขาอันนี้ผมถามหน่อยว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหมมันละเว้นป่ะฮะเข้าข่ายละเว้นไหมครับ
ครับมันมีอยู่ในหนังสือเดี๋ยวเราไปถามเขาในที่ประชุม
มันละเว้นหรือเปล่าฮะ
เราก็ตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้นะพี่นะเดี๋ยวยังไงเราไปวันนี้สาระของเรามันที่บอกนะครับว่ามาสรุปรายงานสี่ปีเต็มของอาชีพเราว่าทำไมที่เราร้องไปเนี่ยเจ็ดแปดข้อเนี่ยไม่ได้รับการแก้ไขหรือดูแลเลยนะครับปัญหามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เราก็หวังว่าวันนี้มาสรุปข้อมูลทั้งหมดปัญหาของเรา
ผมดูแล้วภาครัฐเหมือนสนับสนุนให้ สนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิด
ไอ้นี่แน่นอนนะครับ
แล้วมันมีแล้วมันมีก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมมันไม่ได้แก้ปัญหานะฮะผมดูแล้วทางทางหน่วยรัฐเนี่ยสร้างปัญหานะฮะสร้างปัญหาไม่ใช่ก่อไม่ใช่ว่าควบไม่ใช่แก้ปัญหาผมดูแล้วเอาพวกนี้เข้ามาสร้างปัญหาเพราะหนึ่งจะเอาคนที่ผิดกฎหมายแล้วมาอยู่กับคนที่ถูกกฎหมายไม่งั้นเขาจะมีคุกไว้ขังคนผิดกฎหมายทำไมไม่ไม่ปล่อยคนคุกมารวมกับคนที่ถูกกฎหมายอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจ
คืออย่างนี้ครับพี่กฎหมายของกรมการขนส่งทางบกเขามีไว้เรากราบไหว้บูชานะครับไม่ได้มาบังคับใช้ถ้าพี่จะใช้ก็ต้องมีหัวหมูมีรถมีบ้านมีอะไร
ถ้าไม่มี ไม่ถ้าอย่างนั้น
นะครับ
ไม่ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องมีเลยปล่อยเลยไม่ผมต้องไม่ต้องมาควบคุมปล่อยให้พวกผมบริหารกันเองวิ่งกันเองกีฬากันแฟงกันกันเองได้ไหมล่ะ
เราร้องขอไปหลายครั้งแล้วปลดล็อกเราวันนั้นเรา
ได้ไหมล่ะก็จะ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด